ครับพ้อกันยามแลงครับ
อืม
มา
นี่
มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง
มาพี่พี่มาพี่
นี่ครับคลองน้ำครับ ของแม่น้ำเจ้า
บ้านยังไงนี่
นี่บ่าวยงครับ
ครับ
บ่าวยงมาเลาะเห็ดปวก
อืมคนปลา
คนปลา
อืม
นะครับ รอมาจะพักได้ซ้ำนี่แหละครับ
อืม
ยามมื้อแลงนะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะเหรอ
สวัสดีครับคนปลาครับผม
เบิ่งสุดคนปลาเลยครับเนี่ย
อืมคนปลา ของแท้
ครับ พาไปเบิ่งหมองเก็บพี่น้องโอ้ย
มันเอาเงินผลละโอ้ยจมอยู่
หมดหกคักหลายครับเนี่ย
มันจมอยู่ท่าน เนี่ยเนี่ย
เห็นบ่พี่น้อง
อืมมันจมอยู่มือเศร้าผลละเอา
เห็นบ่ครับนี่ มือเศร้าล้อแฮนบานกูนี่ยังน้อยจังสิมาเอาครับ
อืมอืมเนี่ย มันจะเรียบอยู่นะ เนี่ย อืมข้างในก็เมื่อทางมาข้างในก็มีอยู่
รอรอเห็นมันบานยังน้อยก่อน
ข้างในมันก็มีอยู่
ไหนก็ สิมีหรอครับมันมืดแล้วครับมื้อนี้
เออเอิ้นผลละ
อันนี้ก็ว่าสิจงไว้ล่ะครับนี่ ไว้ให้มันบานก่อนเนาะ มันจังสิได้หลาย
อืม
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยหนาม เห็นบ่นะครับ
ทางเอา อืม
มือจังนี้มาถังเลี้ยมต่อไปครับผัว ในป่าหวกผัวครับ พี่น้อง งามเลยนะครับ คันแม่นย้ำมือเช้านี่คือเจ็บรูปรูดเลยครับนี่รุ่นนี้
มันทำแล้ว
นี่ไก่สิปิดไว้
มันก็ใบ มันหมองก็ใบ
บรรยากาศครับ มาเลาะย้ำเลี้ยงด้วยครับเนี่ย
คนปลามันมาตกแขนแล้วมาพ่อก็ว่าไปดาวลง
หมดแล้วครับอยู่ไหนผมมันมืดแล้วครับ
คนเนาะ
มือเช้าจังสิมาเอาต่อ
ง่าย
พี่น้อง บรรยากาศมาซีดเบ็ดพร้อมครับเนี่ย
ยกปรากฏคนมึงนะ ยกปรากฏคนมึงว่ะ
มามาซีดเบ็ดแล้วก็เลาะเห็ดปวกน้ำพี่น้อง
คนน่ะปรากฏอยู่ล่างบนไหนถุงบนน่ะ ว่ะ
ครับ
อืม
โอ้บกล้าต้องปล่อยดอกปรากฏอ่ะ นะครับบรรยากาศมานั่งซีดเบ็ด น้ำมือแรงครับนี่ คลองน้ำแม่น้ำเจ้า น้ำพึ่งยุบ ฟังพุ่นบ่มีติ
บนเบิ่งเลย บนเราได้
อืม
เคยออก
นี่เราบังกอไผ่เนี่ย
โอ้ยถึงบ่ทันเขาดอกหลายคนมา
หลายคนติ
หลายหลาย หลายหลาย เจ็บบนเนี่ยเด้นี่ อืมเข้ามาเลย เอาเอาคม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเลย
แงน แล้วก็
ทำนี่แหละครับ
แล้วก็
ช่องสาวอ้อยบ่าวบัติครับ
บักโต้งอ่ามาเอาเอาเบิ่งแล้วก็ โอ้ยหลายหลายเนี่ยหลาย
เพิ่นเอาซ้ำนี่ไปก่อน นั่นมันค่ำแล้วเมื่อยังมาเอากันไหมครับ
ตัวประมาณคือเก่า
ครับ สวัสดีครับ